ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
สาธุจ้า
<laughs>
ครับ
ค่ะ แม่หยังกอจ้าชื่อเล่นแม่สุภาพ
แม่สุภาพภูวันค่ะบ่มีบ่มีชื่อเล่นจ้า
บ่
จ้า
โอ้แม่สุภาพเนาะ
จ้า
จ้าแม่สุภาพเลย
บาดนี้อั่นฝันฝันว่าแม่หญิงมาบอกบอกเลข
ครับ
ค่ะ
บัดเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเบิ่งขาเด้อว่าซั่นบัดเดี๋ยวเบิ่งแล้วหยังตัวแดงจึ่งครึ่ง
เออเดี๋ยวเบิ่งผู้ใดมาบอกแม่
แม่หญิงบ่รู้คือกันบ่เคยเห็น
บ่ฮู้คน
แม่นแต่ว่าแม่นผีรึมันคนแหล้ว
ครับ
ว่าผีนั่นล่ะ
ผีมาบอกเหรอครับแม่
แม่นอยู่ขานี่ขากางเกงเลาขาดแหมกางเกงยีนส์แหม
โอ้โห
ครับ
ผู้หญิงเข้าไป
จ้า เฒ่าบ่ทันเฒ่าปานใดเดะคันแม่นเลขสามตัวแม่ก็คิดว่าหนึ่งเจ็ดเก้าล่ะ
บัดนี้เขาเขียนใส่หน้าแข้งให้เลย
เออเขาเอาให้เบิ่งเลยอยู่หน้าแข้ง
หน้าแข้งผี
ของเรานี่แหม
โอ้หน้าแข้งเฮานี่
เออบัดนี้ก็เหลียวมาเบิ่งมาพี่อีกแม่ว่าซั่นเหลียวมาอีกอยู่หน้าแข้งเลาเลยเดะ
อืม
เอ้ามันก็เลขตัวเดียวกันละล่ะเอ้าเลาก็เลยว่าเอ้านี่ล่ะแม่เอาโลดว่าซั่นตัวนี้ล่ะว่าซั่นอย่าไปซื้อตัวอื่นเด้อว่าซั่นบัดนี้ก็เลยมานอนอยู่เรือนน้องไผ่นี่
ครับ
อืม
ก็ได้ตัวเดียวกัน
ตัวใดจ้า
เจ็ดเก้ากัน
โอ
มันเลยว่าบ่ซื้ออีกซื้อตัวเดียวนี่ล่ะว่าซั่น
้ เจ็ดเก้าเจ็ดหกเนาะ
แม่น
สามตัวหนึ่งเจ็ดเก้าเหรอครับแม่
จ้าแม่ว่าสิเอาตัวนั้นล่ะหนึ่งนั่นล่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนี่มาแต่ไสแม่
ก็สิว่าหนึ่งว่าติเขาแม่สิตีใส่นั่นมันมีอั่นคือจั่งเป็นเลขหนึ่งอยู่ข้างแม่ก็เลยตีใส่ซื่อๆดอกเว้าเรื่องได้ได้แต่เจ็ดเก้าตัวเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้าบัดนี้อยู่ขาแม่
อืมขาแล้วอยู่ขาแล้วก็ได้อีกแม่นบ่บัดนี้มานอนมื้อสิมาวัดนั่น
ครับ
เลยไปนอนนำลูกน้องไผ่
ครับ
น้องไผ่ก็เอ้าย่าว่าซั่นเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่นลูกก็ฝันคือกันว่าซั่นเอ้าคือสิคือกันแท้นางว่าซั่นดอก
อ๋อเพิ่นฝันจั่งใดผู้ลูกไป
มันฝันว่ายามมื้อเช้าคือกัน
เออ
แม่หญิงมาบอกตีสี่
เอ้า
แม่หญิงมาบอกคือกัน
ค่ะ
แม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยแม่ก็เว้ากับแม่นั่นแม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยดอกจั่งใดมาบอกอีกมันก็ลุกขึ้นพร้อมกันมานอนก็พากันเฮ็ดมาเฮ็ดอิหยังอยู่วัดนี่ล่ะ
อืม
มันก็เลยว่าเขาเคยถูก
ครับ
เขาถูกละเจ็ดหมื่นแปดหมื่นพู้นน่ะโอ้
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเลยป๊าด
เออ เขาถูกสองงวดหมู่อาการก็ถูกนำกันสองคนเขาเลยเว้านอนนำกันสามคนแม่นบ่
ครับ
จ้าจ้า
เขาก็เลยแก้ความฝันอีกบัดนี้เอ้าคือคือตรงกันแท้นางก็เลยว่าจั่งซี้โอ้ยลูกบ่ซื้อดอกตัวอื่นลูกซื้อตัวเดียวน่ะย่ามันว่า
อ๋อ
เอ้าเขาคือฝันคือกันแท้ว่า
บัดนี้ก็ เลขปู่อีกเนาะสี่ศูนย์บอกเพิ่นเพิ่นฝัน
จ้า แม่น
งวดงวดที่แล้วนี่สามตัวเลยเหรอครับแม่
จ้า
แปดสี่สามเลยเหรอครับ
แม่นนี่เลาฝันคิ้วหมดซุแนวแม่หั้นบ่
โอ้
โอ
แม่บ่ฝันปานนั้น
เป็นเป็นเลขพระเลขปู่
้เลขครูบา
เลขปู่อั่นเถาะซุมมันน่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกให้เนาะ ให้แม่เว้า
แม่นเลาบ่ออกจักเที่ย
โอ
ครับ
เลา
้
เป็น
บ่ออก
เป็น
เลขปู่
เป็นเป็นลูกชายของคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะโอ้
โอ
เพิ่นบวชโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
้
โอ้ยมันสิบแล้วติ
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่จะแม่นคือกันบ่ค่ะพระอาจารย์เพิ่น
โอ้ยเพิ่นนั่นตลอดเดะนี่
บ่
ซั้นบ่ถูกถูกเลขอันนี้เลขฮานอยเลขอันนี้หยังแหน่
ครับ
ถูกหมด
ถูกหมดตลอด
โอ
ขี่รถคันใดมาแล้วท้วงออกเลยนี่
้ เอามื้อ มื้อนี้ขี่รถคันใดมาค่ะมื้อนี้
อืม
แม่บ่ได้ขี่ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ปู่แหม
ซุมื้อหลานมาแต่ขอนโนนสะอาดก็มาส่งมื้อวานแม่นบ่
ครับ
อืม
บัดนี้อีอันเอาผัวฝรั่งมันมาส่งก็ออกของเพิ่นแหม
โอ
ครับ
้
เอ้า
งวดนี้ปู่ท่านให้ก็คือสี่ศูนย์ตัวเดียวเหรอครับแม่
จ้าจ้าตัวเดียวน่ะ
อืม
โอ้
บอก
สี่ศูนย์ตัวเดียวมีเฉพาะสองตัวสามตัวไม่มีเหรอครับผม
บอก
มีไหมครับปู่สามตัวมีไหมครับงวดนี้
เจ้าบอกเพิ่นแหน่
เอา
สามตัวตัวใดปู่
มันสิบ่หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์ท่านบอกเลย
บ่หกสี่ศูนย์ก็เก้าตัวหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกันหกกับเก้า
หกสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์ เบอร์โทรคุณแม่เบอร์ใดคะ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
สามเก้า
สามเก้า
สามสาม
สามสาม
มันสิบอกเลขหาน้อย
คือจะถูกตลอดกับข้าวรายวันก็ถูก
บอกดีดี
อืม
คันผู้ใดจะถามกับข้าวรายวัน โทรเอาได้เนาะแม่เนาะแม่สิถามไอ้ปู่เพิ่นให้
จ้า จ้า
ซึ่งเพิ่นก็บ่ออกกล้องเพราะเพิ่นเป็นพระเนาะ
แม่น
ครับแต่
จ้ะ
ขอคุณแม่ออกแทนเนาะคุณแม่เนาะ
แต่คุณแม่จะออกแทนท่านบวชเนาะค่ะ วันนี้คุณแม่ก็สิได้เลขนำเพิ่นมาเป็นประจำ
เดี๋ยว ให้แม่อั่น ให้แม่ได้นั่งแม่สิถามแม่ปู่อยู่สุโธอยู่
นั่งนั่งแบบไหนครับแม่
อื ม
นั่งสมาธิ
ลูกขอถามหน่อย นั่งสมาธิ
จ้ะ
แล้วทีนี้จะสื่อกับปู่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ได้จ้ะจ้ะซื้อตลอด
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นมาหาก็คือตลอด
คือ แบบปู่จะมาหาเลยใช่ไหมครับแม่
จ้ามาหาแล้วก็มาหาอั่นอมรินทร์ลูกชายเพิ่นเนี่ยเนี่ยลูกชายอดีตของเพิ่นเนี่ย
ครับผมอ
เพิ่นก็มาตลอดืเพิ่
ม
เป็นแม่นางเทียมบอก
นมานอน
อ๋อแม่แม่เป็นเหมือนว่าเป็นร่างทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับนางเทียม
แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเทียมเทียมซื่อๆบ่ใช่ร่างทรงแม่บ่เอา
นางเทียม ผมไม่ใช่ร่างทรง อ๋ออ๋อ
ซุมไปเล่นร่างทรงฟ้อนอันนั้นนี้แม่อ๋อบ่เอาแม่ถามเลย
คือแม่เทียมอย่างเดียว
จ้าซั้นเพิ่นมาน่ะมาเทียม
แม่นางเทียมเพิ่น
เอาปู่
มาซูนมาซูนเลย
อย่างเดียว
งวดนี้ปู่มาหรือยังครับแม่ครับ
บ่แม่
มาแล้วเพิ่นมาเลาก็บ่บอกเลาว่าเลาเมื่อยเลาไปอั่นบวงสรวงอยู่ธาตุพนม
โอ้แล้ว
ครับ
เลาบอกเลย
บ่บอกเลข
บ่บอกเลย
แล้วบ่บอก
อืม
อ๋อ
ปู่ปู่สุโธนี่บ่บอก
ไม่บอกใช่ไหมครับ
แต่ว่าซั้นปู่จอมปู่หลูบมาหานี่ออกโดยตรงเลยล่ะ
แม่นอีหลีล่ะ
ครับ
โอ้ยสู้มันบ่ค่อยบอกเลขว่า
คัน คันผู้
อ๋
อืมอี
คัน
บ่
พ่อสุโธ
ถามเลข
ค่อยบอกเลข
อ
เลาบ่ออก
บ่ค่อยซื้อเลขเลย
เพิ่นหนีแหม
ครับ
บอกเจ้าไปหาปู่จอมเจ้าก็บ่พากันไป
นี่ก็เป็นเหมือนกันของเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่
หนูบ่รู้จัก
ปู่จอมนี่ไปเอายามใดได้ตลอด
โอ
ปู่จอม้นี่แหละครับ
จ้าอยู่ภูเวียงนี่ออกเลยล่ะ
อยู่เจ้าไปเวียงภูเวียงแล้วก็เข้าไปเวียงเก่า
โอ้ ก็ถ้า
แล้วแม่ได้ไปถามไปงวดนี้ได้บ่
อืมแม่ได้ถามยัง
ยังเลยบ่ทันได้นั่นต้อง
ต้องผู้เคยเอาดิผู้บ่เคยเอาก็บ่ได้
ปูนใกล้ๆมือผมก็
ใกล้ๆมื้อเพิ่นจั่งมาหาแม่ แต่ว่าปู่สุโธแต่
มันใกล้แล้วนะครับแม่
โทรเอาโทรเอา
ว่าปู่สุโธเลาบ่บอก
ลูกสิโทรถามเอาเด้อ
จ้า
โทรสัมภาษณ์เอาคุณแม่สุภาพนะคะ หรือบ่ เอฟ ซี โทรหาก่อนก็ได้
ผู้ที่ว่าที่เขาได้เบอร์กันดีๆเขาได้เนี่ยลูกศิษย์เขาได้เนี่ยบริวารเบอร์
โอ
อ๋
แต่ตัวเพิ่
้
อ
นบ่ให้เบอร์
โอ
ครับ
ไว้ซื้อ
บ่ให้
้
ไว้เฮ็ด
โอ้
ซั้นเพิ่นสิให้เห็นนี่มันมันสิเป็นโตมาเลยเดะ
หาผู้ถึกมันนี่เฮ็ดมาสิได้เก็บ
ครับ
ตายบ่เอานำเลย
เพิ่นบ่ให้อั่นบัญหาบัญหยังเดะ มันสิลอยมาลอยมาให้เห็น
ค่ะ
ตัวใดสิให้คือหยุด
อันที่เขาไป
เว้ากับ
ครับ
ทำเงินเขาว่าได้เบอร์ได้เบอร์ก็ได้ย้อนนำบริวารเพิ่นนี่น่ะว่ามันได้ย้อน
เพิ่นนั่น แม่เฮ็ดตลอด
อืม
โตเพิ่นดิ
โทรมาแม่ก็โทรมาหาเลานี่ล่ะ
ค่ะ
ให้เลาบอกคนแม่เว้าซื่อซื่อแม่นี่ใกล้บ่ได้วันเถาะ ซื้อ
ครับ
อืม
ก็บ่ได้ คันซื้อก็ออก
อืม
บ่ออกเลย
ค่ะ
โอ้แม่แม่จะซื้อไม่ได้
บ่
มีแต่บอกอย่างเดียว
แม่น
ตัวแต่ว่าตัวนี้น่าสนใจแดงจึ่งครึ่งอยู่หน้าแข้งนี่คือเจ็ดเก้าบ่แม่
ใกล้บ่ได้เลยล่ะ แม่น เจ็ดเก้าตัวเดียว
อดลูกอดหลานเลยย่าเอ้
จ้าสาธุ
ย
โอ้แดงจึ้งครึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้จริง
หรือว่า
จึ่งครึ่ง
ถ้าเอฟ ซี อยากจะได้อะไรนะ
กับข้าวรายวัน
อะไรจอมอะไรนะ
ปู่
จอมอะไร
ปูจอม
จอม จ้า
โอ
ก็ลองทักหาคุณแม่ดูได้เนาะ
้
จ้า จ้า
ลางเที่ยแม่ก็ได้เฮาก็ส่วนสิพ้อแม่เนาะเดี๋ยวสิโทรสัมภาษณ์เอา
ครับ เพิ่งจะได้เจอกันเนี่ยครับนานแล้วนะ
แม่ก็ย้ายเด้ปีละเที่ยแหมพ่อคุณ
เออ
แม่ก็นั่นล่ะเนาะ
แม่
แม่ก็บ่ไปหาไปเล่นไสเนาะ ยามแลงแลงแม่ก็นั่งสมาธิแล้วแม่ก็
อืม
คันอยากให้เพิ่นมาก็เราก็นั่งสมาธิเรียกเอาเพิ่นมาจั่งซี้แหม
อ๋อครับ
อืม ผู้ใดเป็นจั่งใด
เพิ่นสิมาในสมาธิยามเพิ่นสิบอกบ่จ้า
แม่นอน
อืมอันนั้นแม่นเป๊ะเลย
นอนนั่งสมาธิแล้วเราก็นั่นเลยแม่น
โอ
คัน คันเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็บอกแม่เลยจั่งซี้นะ
้ ค่ะ คือเลขปู่ก็จะเป็นสี่ศูนย์เลขคุณแม่จะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ เลขปู่ก็สามตัวมีหกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ครับ
ส่งสิมีหลักศูนย์เนาะงวดนี้มีแต่ผู้ฝันว่าศูนย์ศูนย์นะ
จ้า อืม
เอาว่าตั้งแต่เจ้าศูนย์มาให้ฮอดมอง
ใช่ไหมครับ
โอ้
โยมมีแผลจะจักคนสามสี่ใบ
โอ
บ่มี
้
แล้ว
แล้ว
มือที่ออกขนาด
ก็นั่นอยู่เดะ
ครับ
มันที่ออกยากเลยคือที่ออกมาจากไหนสุดท้ายมันย่ำมือออกโอ้ยห้องแตกกันไปด้วย
พี่ผู้ถือกนะ
เลขคนแดงตั้ง
เขาว่าพี่บาถือเลขศูนย์ศูนย์
เอ้า แม่บอกแหม
ไม่รู้มันหนาออกเนี่ยศูนย์
บอกว่าอั่นศูนย์สี่สี่นั่น
ค่ะ
ศูนย์อ่ะ
ก็บ่มีผู้
บอกเลยก็ศูนย์สี่สี่
เออ ว่ามันออกแหม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นี่แม่
แม่ล่ะเสียดายให้
บ่มีผู้ซื้อ
ตอบศูนย์นี่มาจากไหนเลขนี้ออกกัน
บ่
เขาบ่มักเนาะ
บัดนี้ไปบอกยายจ้อยอีกหกสี่สี่โอนหกหนึ่งหนึ่งหกเลาก็บ่เชื่อ คันเลขสามตัวแม่เลยว่าแปดหนึ่งสี่
เออ โอ
เออ บัด้นี้สี่หนึ่งแปดจั่งซี้ยาย
ครับเอาเป็นแนวทางของแม่สุภาพ
ค่ะ
ก็บ่เอาเนาะ
เนาะ
บ่มีไผเสียเลยบอกหนึ่งหก
ครับผม
แม่น
ลองทักหาคุณ
หกหนึ่ง
บัดนี้เลขออกมาโอ๊ยร้องตายแล้วยายจ้อย
แม่ได้นะครับผมใครที่ชอบแนวทางปูจอมนะครับเนาะแม่ปูปูจอม